ขึ้นออก เอาเสียข้างหลังขึ้นออก
วันนี้เราที่มาที่ทำบุญใช่ไหมลูก มาทำบุญกฐินที่วัด คำหัวช้าง สีแดง ใส่เสื้อสีแดงเลยวันนี้วันอาทิตย์เหรอ
ใช่
วันนี้วันอาทิตย์ ดีใจไหมครับที่มาแบบนี้
ทำไมเราขึ้นไม่ได้
พี่ปันชอบไหม
ชอบ
อันนี้อยู่ตรงวัด คำหัวช้างอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ติดถนนมิตรภาพ
เขาเอาอ้อยมาให้ฉันทำไม ตัวนี้ก็มีพี่ปันเอากระเป๋า มาจะอัพแฟนเรา
น้อง up and down ทำไมล่ะลูก
อัพแฟนเรา
น้องลอดท้องช้างไหมครับ
อันนี้เป็น
พี่ปันพาน้อง
สลับเหรียญ
ครับผม
ไปรอดไป
ไม่เป็นไรลูก ไปเดินไปก่อน
รอดเลย
แล้วเหรียญตัวนั้นอยู่ที่ไหนครับ
ปันเอาไว้ในกระเป๋าสีเหลือง
แล้วทำไมไม่ได้เอาลงล่ะลูก
ถ้าเราทำไมอันนี้มีด้วย
เดี๋ยวพ่อเดินกลับไปเอาครับ ไม่เป็นไร ยืนรอพ่อแป๊บนึง วันนี้ขอพรจากแม่ตะเคียนเหรอ ปันปันมองเห็นไหม
เขาต้องซื้อไหมอ่ะ ข้าลานครับ
บริจาคลูก
ข้าลานครับ
เดี๋ยวพ่อบริจาคให้
ข้าลานครับ
ครับ
มาดู ปันเอาสีเขียวดีกว่า
สีเขียวดูหวยดีๆนะ แม่ตะเคียนจะได้ช่วย
ไม่นะต้องเอา เรามาดูอันนี้สิ
มันดึงออกไม่ได้นะลูก เป็นรูปปั้นครับ จิงโจ้ จิงโจ้ตัวเมีย
เฮ้ยทำไมมีอันนี้ด้วย
มีลูกอยู่หน้าท้อง
ทำไมอันนี้ไม่มี
ครับ <coughs>
ตังจูนูนุน
ช้างหลายเชือกเลย ปกป้อง ปกป้องเดินทำบุญไปลูกไป พี่ปันผูกผ้า เขียวๆ
ปกป้องเอาสีแดงเหรอ
พี่ปันเห็นหวยไหมลูก
กำลังหาอยู่เลยตอนเนี้ย
กำลังหาอยู่เลยดูซิว่าหวยเจอตัวไหน เราจะได้โชคร่วมกันทุกๆคน วันนี้โชคดีมากได้มาเจอบุญกฐินด้วย
ทำไมไม่สี ขนาดนั้น
โอ้พญานาคเพิ่งสร้างเสร็จนะลูก สวยงามเลย นู่นพญานาคอยู่ข้างหลัง ป่ะเราเดินไปดูข้างหลังกัน
ไปลูกปันมันแดดแม่กลางร่มให้มา
<coughs> ไปเดินเลยครับลูก เดินเลยครับ
มาทางนี้เขาทำกระบุญกระถินอยู่ฝั่งโน้นน่ะมานี่
ปันไม่เดินลัดไปแบบนั้นนะครับลูก
มานี่มานี่
เดินไปฝั่งเดียวกับแม่
ลองมา
เดินมาเลยครับ
อะไรเนาะทอง
ครับ
อันนั้นหลวงปู่
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด สีทองไม่ใช่สีเหลือง
จะไปไหว้พระก่อนเหรอ
ปกป้องดูจักรยาน
ไปไหว้พระ
ไหว้พระก่อน
ใหญ่
ไปในโบสถ์
จักรยานใหญ่หนูเนาะ
มาเร็วเร็วมาเลยครับ ถวายโลงศพนะครับ แตะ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  ถวายโลงศพเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
เอาให้น้อง
หยอดเลยเหรอ
ขอให้หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกนะครับครอบครัว เจริญรุ่งเรืองวางเลยครับลูก
นี่ไงน้ำไข่เนี่ย
ไปบูชาธูปเทียนอยู่
บูชา
ไปลูกไปบูชากับพี่เขาเร็ว